ฉันก็คิดถึงพี่เหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยฉันยังไม่ว่างอะสิ อืม งั้นแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ โทรมาเลยนักหนาเนี่ยรำคาญ
ทายซิว่าใครเอ่ย
ไปซื้อน้ำแป๊บเดียวกลับมาเล่นแบบนี้เลยเหรอ หืมไม่เอานะเลิกเล่นได้แล้ว อืม ไม่เอานะพี่ไม่เล่นแล้วนะ
มึงเป็นใคร คุณจะทำอะไรแฟนผม ฟอง รู้จักเขาด้วยเหรอ ทำไมต้องปิดหน้าปิดตา เหมือนจะสนิทกันมากขนาดนั้นด้วยอ่ะ
เออ เขาคือ
อ๋อ ผมเป็นลูกพี่ลูกน้องฟองเองแหละครับ คุณคงจะเป็นแฟนของฟองสินะ
ใช่ครับ
ดีแล้วล่ะครับผม ที่คอยปกป้องและเป็นห่วงกันแบบนี้ คนเป็นพี่ชาย ก็สบายใจขึ้นหน่อย ผมผ่านมาแถวนี้พอดี ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เลยแวะเข้ามาทักทายน้องสาวหน่อย
พี่ชัยฟองนี่เอง สวัสดีครับพี่ ฟอง เรามีเฟอร์นิเจอร์ต้องซื้ออีกเยอะเลยนะ รีบไปก่อนที่ห้างมันจะปิด
ฟอง เดี๋ยวนี้มีแฟนแล้วแม้แต่เวลาคุยกับพี่ยังไม่มีเลยนะ แล้วแฟนของฟองทำงานอะไรอ่ะ
ผมทำธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์
อืม
เงินเดือนอ่ะผมไม่มีหรอก
อืม
ผมมีแต่เงินก้อน เวลาเป็นเงินเป็นทองของผม ไปฟอง ไปกันเถอะ
มีเงินเยอะสักขนาดนั้น ฟองติดเงินผม500,000 บาท คุณเป็นแฟนที่ดีของเขาคงจ่ายแทนให้เขาได้สินะ อ๋อ หรือว่า ไม่มี แต่โอ้อวดไปอย่างนั้นแหละ กระจอกว่ะ
ฟอง ฟองติดหนี้เขาเหรอ
ฟอง ติดเงินพี่มาตั้งนานแล้วนะ เงิน500,000คงเป็นแค่ขี้เล็บขี้มือของเขาแล้วมั้ง ยืมเงินเขามาคืนพี่ให้มันจบๆไปเถอะ จะได้ไม่มีปัญหากันทีหลัง แต่พี่ว่า เขาคงไม่ได้รักฟองจริงหรอก เลยไม่กล้าเอาเงินให้ฟองยืมอ่ะ หรือว่า ไม่ได้รวยอย่างที่พูด แต่แค่ทำเป็นมาโอ้อวดไปงั้นแหละ
ระวังปากมึงไว้ให้ดีนะเว้ย ใครบอก เงินแค่500,000อ่ะกูจะไม่มี ในบัตรนี้มีเงินอยู่550,000รหัสคือ6 6ตัว อีก50,000อ่ะ ถือว่าเป็นดอกเบี้ยก็แล้วกันเอาไป มึงนั่นแหละกระจอก ไปฟอง
ควายมีไว้ไถนา ไม่ได้มีไว้จูงเดินในห้าง แฟนกูนี่ราคาดีเหมือนกันนะเนี่ย กลับไปถึงบ้านเนี่ยกูเลิกมันแน่ แต่ตอนนี้ขอไปกดเงินก่อน
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส รู้ทัน รู้คิด รู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า จะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลัง สุดยอด